สบายดีพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแน่มื้อนี้ฝนตกคักตัแน่พี่น้องจนจีขึ้นฮอดริมปุดบาทเนาะหลังจากเลิกงานกลับของพี่น้องเอ้ยจนฮอดเกือบเกือบท่วมหล่อรถพุ่นล่ะครึ่งล้อเนาะประมาณอันนี้ในหนา้าแถวหนา้าไอ้คอนสยามนั่นแนหะเนาะรถติดน้ำพ้นกระตุกมอเตอร์ไซค์ก็พากันบูดไปเลยพี่น้องแก็บกระดับไป2-3คันคนเด็กเพราะวเขาจะกับฝาไปส่งของโอ้ยตกแหงนิดมันก็ระบายนะ้ำบ่ทันนะพี่น้อง พุดนะมอเตอร์ไซค์กับากันบูไปน้องมบางคันก็ว่าเตียนบอดก็มีนับกางคันอยู่ไปบางคันชุดหยอดเลยเนาะอันนี้นี่สิมเป็นหมองไม่หมองที่ว่าทางขึ้นสะพานโต๊กแข่ข้าวเดียวนี่พี่น้องประมาณช่มุมงหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันระบายน้ำบ่ทันเนาะ สุดยอดเลยโคดโผกัทางเขาสวยเฮางเขาฟุบ่านน่อยหน,ะนามร้ายดีดเลยนนเพีเ่น้องเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้อยู่อ่ะเขนี่เตี้ยวตุ๊กคือวา่าเลยเนาะมันสบ,บายนลำบาตันอันนี้จะเป็นทางเขาสวยใหมเนาะ อย่างหมด่าวกสุดยอดเลยวะุน่ะออไรของหานี้เลยกดกดีอะเต็มปุหวานเลย คนหลังนี่ก็เ่เคยเห็นเอมแหวนถ่วลอมอเตอร์ไซค์ nhà này nhang mà chân phiền của khẩu Ừ, ừ. nhà này nhang mà khẩu Cái nít pháo gần đây Trời, đưa đi Anh nhìn hàng lượt Ôi, ý như mẹ Cô nhai này thì nó thú mất cẳng lời rồi Ừ, ừ. ừ. cẳng nữa bên tàu vĩ đỏ đó hưng luôn ninh hưng luôn ninh để đưa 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 อ้ไหมนสอนะวนี้พี่น้องฝนตกกับเจีนหน่อยมันหนามเลึกๆต๊กแห้งมันนี้ถว่วเลยไปเลยเจนหน่อยขึ้นเถือนแหละย่างหลินก็จะเข้าโอ้ มีเวลาสิบนาทีค่ะปุ่นปุนปนปนปนต๊แห้งได้ไหมเนาะยู่ถางหุนแห้งเลยค่ะโดนมออร์ไใส่ มันระบายน้ำมัน,ำนำประทันเนาะอันนี้ถือเบาๆก็าาทางเขาแล้วเพียงหนาแขงอยู่เนาะฟ้ามาเบ่งบรรยากาศประมาณสามนิ้วอาดเขาเนืน่องพ้นเลยอันนี้นี่สวยอ,อีกเนาะข้างหน้าสวยเที่ยวเขามามกินเนี้โอ้พี่น้องเอเลือกแหง ยังไ,ไ <laughs> งเหี้ยวเหนีนหนากเย็นเม็ดไหลคุณนะไปเลยพี่น้องกำลังมากปกแปตกปกแปตกอีกแล้วเออเราไี่วีอ่ะไม่ง่าเนาะยังหนักเซยเด็กเดินเดือขึ้นไล่ให้ไปเลยพี่นอ้งอ,อ,อง โอกัสกิดหนาด้วยจ้าสบายดีสบาย